เนาะเห็ดข้าวเดียว
โหนสายตาป้า
คนละไม้ละมื
เฮ้ย
อทางพอดูเฮาเนาะ
น่ากลัวมาก
พอบอยเฮาเด้อคนปกติลงมาเนาะ
ยับไปไกลๆเดี๋ยวนะอ้วน
ถือว่าเฮาเห็นน้ำกันพี่น้องกับบ่เฮิงดอกเนาะ
มานั่งหันหน้ามา
พอโก้คือผูกสองเทื่อได้นี่ ตายไปแทนบ่เบิดบ่รับอีกบ่ เอา
เป็นไง แกม
หอยซานั่นแหละเอาเขาบ่เนาะสุดท้ายนะเอา
เป็นยังไง
ซาสิเว้าอยู่พี่น้ำนี่เนาะเอาถือว่าผูกแขนหับจับแขนเอาทางครูบาอาจารย์เฮาก็ถือว่าแล้วทั่วบุรีนี่เนาะให้มีแต่อยู่วันโนสุขังพลังบันยืนบันยืนสาธุสาธุสาธุ
สนุกไหม สนุกไปทุกอย่าง นี่แหละอีอ้วนสนุกไหม สาธุสาธุสาธุ
ยามจะบวชสืบสร้างอยู่ในกรอบของธรรมอย่าได้นำหาสิ่งกระดิกไปกว่าไส้
แทนนั่งหันหน้ามานี่
ให้เป็นผู้ใส่แก้วปกคุ้มตุ้มโมให้เป็นผู้เปลืองบาทให้ประชาสืบสร้างทัพเจ้าให้หงเครื่องเด้อยากีเด้ อยามเทศนามาเวทดีแท้ดังอันน้อยเสียงอันเสียงก้องเสียงห้องห้องมวนให้เสียงมวนมวนแม่นนังแมงง่วงกอบนิทานเพื่อนหน่อยเนาะให้อยู่ดีมีแหงสาธุ
อืม
เจ้าโอ้ยใครขอเด้อไม่ให้ลานในจังหน่อย
อ่า
เอาโกโก้มาให้แน่นอนมอบไปกับต้อยเอาใครไม่ให้ลานนะบัตรนี่โคซกก็ได้
เอายำมาใกล้ๆป้าเนี่ยมันมีแนวกินให้ป้ากินอยู่
โอ้ยเอามาหน่วยนึงบ่แต่ว่าไม่ให้ผู้ข้านับ
มาพี่อ้วนอย่าบอกมามันตั้ง
เอาพระเข้าลงไปมีพี่น้องแจกใจกัน
ถอยมาลูก
เอามาพี่อ้วน
เด้ อกินน้ำกันมีอย่างก็กินน้ำกันพี่น้องเนาะขอขอบใจพี่น้องเฮาอีพอยแม่เฮาถูกภาคส่วนเด้อ
แทนเถอะ ยก
ยับมาก็ยังว่าอ้วนพี่
ลงมาใน มื้อนี้พี่น้องเฮาใส่บาตรยาน้ำผูกแขน
ให้แม่ใหญ่กินนะ
บอกว่ายับมายับออกมา
ครูบาอาจารย์ก็ถือว่ากลับบ้านยังเฮือนในตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแหงเด้อออกผสมพรรษาลาพระเจ้าน้อยมีแต่ความสุขกาย
มียังแหน่
โอ้ยว่า
สบายใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังส่วนโลกข้าอย่างยามีมาต้องคนคอยเงินทองล้นเกิดคนในโลกความสุขโศกแห่งเว้นเว้นให้ยาได้มีเด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีแหงเนาะแม่สาวตั้งนี่ก็อยู่อีกจัก100
เหลือยังแหน่ ปลาตัวแปลกตัวบางใหญ่นี่ ไปนั่งฝั่งนั้นแทน
ปีนี่เนาะแม่สาวตั้งแม่พันและก็แม่โยนเฮาให้อยู่ดีมีแหงอายุวันโนสุขังพลังบันเยินบันเยินสาธุเนาะ
ขอบคุณ
โอ้ยซาหลายเทื่อเลยพี่น้อง
ขอบใจหลายๆเด้อ
เอากระต้มขนมของนะเพิ่นได้กระแจกยายนะพาเข่าเด้อเนาะแบ่งปันกันเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
ที่เอามาให้
อ้วนไปแม่ไปขอขนม คันกะ
ไปนะแม่พระเจ้าแฟน
<coughs> บังอ้วนซะอย่าง พ่อใหญ่ขอขนมแหน่วันนี้นี่ <laughs> เออเจ้าเทนกับบังอ้วนไปเลย <laughs> <laughs>
กินเลยแม่ข่าวนี่นะ
เจ้าติ๊บข้าวเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้บ่ให้กินบ่
เอามาเห็นไว้ซื่อ
อืม นั่งเผาโลด นั่งเผาโลด
เอาบ่อึดข้าวเอามากิน
<laughs>
เอามาเอามา จ้าได้บุญทุกได้ดิ
หวานยังนะ
บ่ได้มา
อ้าว
ห้องเหิมติ
ป้าตัวบักอ้วนฮุบมาแล้ว โอ้ กูอายเด้อ ลูกไผ กูอายเด้อ อ้าว อ้าว บ่มีทางออก อ้าว บักอ้วนเฮ็ดแล้วบาดนี้ อ้าว บักอ้วน ป๊าดตู
ขอบใจเด้อ ไม่ค่อยขอบใจเด้อ นั่นเห็นบ่ขี้
บักอ้วน อีดาวเมือง
เอาหน้ามา โอตินมาสองอัน
โธ่
ขอบใจเด้อ
เป็นตาน้อยแท้อีน้องมึงโอ้ย กูอายคนเด้อ
เอาน้ำเปล่ามากินเด้อว่าน้ำเปล่าเด้อ
ว่าเอาน้ำเปล่ามาอ้วน อ๋อ สึกสิง อ๋อ บักอ้วน ฮะ
เบิ่งแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็คอยแน่เด้อ ผู้น้อยผู้หยังก็ปันกันเด้อ ทั่วถึงเพิ่งถึงเด้อ นี่แหละเห็นบ่อน เห็นบ่จื้นเว้าลงจังหันกันเด้อ เช้ายอดปกติยอดเดียวมาลงบัดเมื่อเต็มกระต่ายเนาะ มันเว้าเห็นบ่ เบิ่งแน่เนาะ ทานถุงหนึ่งบัดเมื่อ 10 ถุงมันก็สิบ่เป็นได้ อะไรก็อะไรโพดดอกเว้ย ทานอะไรแน่ แต่ทานอาศัยหลาย มันถึงแก่บาป
ได้ลูกชิ้นมาบัดนี้
น้อง หน่อยก็ปันกัน ได้คนอันสองอันก็เอา
ชิ้นยืนกินนั่นน่ะ
บักอ้วน โพดโพเด้อ สองรอบแล้ว
บอกให้เอาน้ำเปล่ามา
กูอายเด้อ
น้ำเปล่าบ่ได้อึดบ่ได้อยาก เพราะว่า
<laughs> บักอ้วนไปกันละ
แกมไปบ่ทันแล้ว มืดแล้ว
ท่านนั่นน้อยเออ เข้าบ่ได้ หมูเขาคือสิโค
บักอ้วนกูโหสู ลูกไผ ฮะ อ้าม มันจะไปจกอะไรบาทแล้ว ฮะ อ้วนมาแม่ มา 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 มาก่อนกูสิอายไปกว่านี้ เร็วๆ
โน่ รถใหญ่ไปใช้หลายที
นี่แซ่บว่ะ แคนตาลูป
เมือก็พอก็ได้ แล้วก็เมือได้พอ ย่างเมือแก่เฟือง ฮะ สิมาแก่เอาเฟือง บ่ได้เกี่ยวกับเขาเขานะ
เป็นอะไร
นั่งลง
ประสานงานกับบ่ฮู้เรื่อง
ขอบใจเด้อ ขนมให้ข่อยเด้อ
รถใหญ่มาสิไปแก่เฟืองให้พ่อ
เอาอันเดียว เขาให้เอาอันเดียว ที่เหลือให้ข่อย นี่ข่อยสิเอาถุงใหญ่ อีกที่สี่ ห้ามขอเงินข่อย ให้พ่อเจอจานมานะ พ่อให้ อ้วน
ไปย่างไปคอยยังปล่อยไป
ก็หลายๆ ไป ขนมยัง
ไปแกงเป็นเค้ก
อร่อยไหม เหมือนที่สุรินทร์ไหม ฮะ เอ้า มันเป็นยังไง อ้าว สุรินทร์เขาทำยังไงลูก เขาทำยังไงบ้างอะ
อันนี้
ฮะ
เอาซี้นคือมาตอนใหญ่แท้
ที่สุรินทร์เขาทำยังไง
เอาแต่ขนมแล้วก็อาหารมาใส่ แต่ว่ามันพวกลูกชิ้น
<laughs> โอ้
อะไรไปกัน
อื้อหือ
เหลือ 60 บาท เพื่อให้พี่เนาะ 300 เลย 3 บาท ให้ไปลืมนี่ ลืม 7 บาทนี่
เหงาแข็งนะ สงสัยข้าวเก่า ห่อส้มยังนะ
เอา
เข้ามาใกล้ๆ กว่า โอ้ อร่อย อร่อยที่สุดใช่ไหม อยากลงมาทุกวัน
มาทุกวันก็บ่มีแล้ว มีแต่วันนี้นะ มีแต่วันนี้
มีแต่วันพระลูก
มือขวดแน่
อือหือ
มือขวดแน่ เออ
เบิ่งทำติด หลายอย่าง
นั่นก็สวย
แทบสินอนกินแล้วบักอ้วน กินหยัง
ฮะ
กินหยังนี่
กินซี้น
กินซี้นหรือกินแจ่ว
ป่นกบ เมนูโปรดของคุณแม่
แกมีข้าวไหมหนึ่ง
ได้หมากส้ม
บิดท้องเบิดคืน บ่แม่นกินลาบหมูนะบ่สูมื้อวานบ่ หือ
ผู้อื่นเลย
มันเริ่มเป็นแต่ยามมื้อเช้า น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อน โพดโพไปคนเอา
แล้วใส่ห่อใหญ่ๆ นะ ไปแล้ว บอกให้แบ่งแล้วไปเสื่องใส่อีกละ
ให้คนเอาอยู่สามรอบ แต่หนาวมึงเอ้ย
อีหยังเขาบอกให้แบ่ง เขาไปเอาไปเสื่องเลย
เออ
ของมันตันเนี่ยไปกิน
พี่นาง ลูกชายเสียบ่
อย่าสิว่าไปตัว สิว่าก่อน